จะดีละจ้าจ้า <coughs> ทำไมเสียงเกมมันหายวะ โอเค เอ็ม หกศูนย์ อาบสามเรียบร้อย โอ้รุ่นเม็ดเดียว จะดีละจ้าจ้า ขอโทษที่รัดนะเพื่อน ขอโทษที่รัด อืมอืม เกือบหมดตี้เลยเหรอ ง่วงนอนแล้ว มาเลด เฮ้ยนี่ก็มาเลดอีกแล้ว ไอ้เวลาที่ไม่เล่นนี่เจอบ่อยนะสไนแบบมาเลดเนี่ยเวลาที่อยากจะเล่นอ่ะมันไม่ค่อยจะเจอหรอก จะดีละจ้าจ้า โอ้คลิปนี้น่าจะยาวเลย คลิปนี้น่าจะยาวเลย จะดีนะจ๊ะจ้า ตกใจหมดนึกว่ามีตัว น่าจะยิงทำไมอ่ะเพื่อนเอ้ย เออว่ะเพิ่งสังเกตไอ้ใส่หัวตัวนี้แล้วก็ แล้วก็ทรงผมตัวเนี้ย มันจะออกคล้ายๆกับอ่า หัวหัวของแรงแรงนาล็อกเลยนะ ไอ้มองเพลินๆนี่เหมือนเลยนะ เหมือนเหมือนกับหัวค้างคาวอ่ะ จะดีนะจ๊ะจ้า ทำไมมันไม่เจอคนเลยวะ เฮ้ยเพื่อนมีตัว เรียบร้อย เรียบร้อยเลย ซ้ายรูดของอย่างเดียวไม่ช่วยยิงแต่ว่ารูดอะเพื่อน จารีรัตจัดจ้า ซื้อไอ้บอบแป๊บ จารีรัตจัดจ้า ไอ้ที่จริงเสื้อตัวนี้มันใส่แล้วมันดูเท่ดีนะ แต่ว่าไอ้หมวกข้างหลังมันอะ ปิดปิดกระเป๋าอยู่ มันก็เลย ยังไงไม่รู้อะ ถ้าสมมติว่ากระเป๋าตัวอื่นมาใส่ ตัวกระเป๋าที่มันใหญ่กว่ากระเป๋านี้ทำให้ที่มันสามารถทะลุหมวกออกมาได้ มันก็จะแบบ ก็ไม่สวยอีกอะ คือแบบมัน ได้อย่างเสียอย่างว่ะ ไม่ยิงเยอะนะครับเพื่อนยิงนิดเดียวพอ ที่เพื่อนมีตัวนั่นน่ะ นั่นไงเพื่อนวิ่งอยู่ ตายยังเพื่อน ตาย ถ้ามี skin ด้านสองมันจะเดียวขนาดไหนอ่ะไอ้นี่
Double kill.
skin skin damage เหรอ ลืมแล้วแต่ว่ามันไม่ไม่ไม่ติดด้านหรอก พอเป็นอัพสามมายังด้านขนาดนี้ ก็ถือว่ามันน่าเล่นอยู่นะปืนเนี้ย มันไม่ได้แย่เลยนะ ดึกมากแล้วตอนนี้ง่วงนอนแล้ว ตอนอัดจออยู่ตอนนี้ก็ห้าห้าทุ่มกว่าแล้ว ห้าทุ่มกว่าๆแล้ว กว่าจะทำคลิปเสร็จก็ กว่าจะอัดคลิปได้แต่ละคลิปอีก จารีรัตจ้าจ้า อันนี้เป็นคลิปที่ที่ผม stream อยู่ครับ ผม stream สดเลย stream แล้วก็บันทึกจอไปด้วย ไม่ใช่มัน บันทึกบันทึกวิดีโอที่ ที่เราเล่นบันทึกไฟล์ที่เราเล่นในตานั้นเอาไว้ แล้วก็ไม่ค่อยมาอัดจออีกทีหนึ่ง แต่คลิปตัวนี้เป็นคลิปอยู่ใน stream นะ เฮ้ย ใครยิงวะ มึงยิงจากตรงไหนวะ นี่ไงเจอแล้ว โอ้กำลังจะยิงไอ้ตัวเนี้ย ตอนนี้ก็เสือกก่อน มึงก็เสือกจริงๆนะมึงอะ ต้นพร้าวเจอแล้ว ต้นพร้าว ต้นพร้าว โอ้แล้วเพื่อนก็ไม่มีใครคิดจะมาช่วยเลยเหรอ ตายเหี้ย ดูดิเพื่อนยังไม่มีใครมาช่วยเลยอ่ะอ้อ แย่ว่ะ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บไปตอนข้างหลัง ทำไมไม่ชอบยิงแต่ว่าตัวผู้หญิงตัวเนี้ย เอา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 ตายมึงอ่ะเอ้ยตาย อีตัวผีตาย อ้าว กูน่าเบื่อปืนนี้จังวะ แม่งยิงสองนัดสามนัดกูตายเลย อุ้ยเกิดแล้ว
Triple kill.
นี่ไง ไม่มีใครรัดด้วยแพ้ไปสามตัวแล้ว จะดีละจะจะ ไอ้ยิงมันดาแล้วเราก็ตาย พอเราตายแล้วเพื่อนเพื่อนซุกขึ้นมาเสร็จ เกิดใหม่แล้ว ไอ้ตัวนั้นเพิ่งตายไอ้ตัวที่ยิงดาวคิดดูมึงทนชิบหาย เสือกเจอตัวด้วยนะเสือกไม่มีปืนด้วยยังไงตายเหี้ย แย่ว่ะ
Quadra kill.
เรียบร้อย ได้ปืนแล้ว ได้ปืนแล้วครั บ อ่ะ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  มีตัวจากฝั่งนี้ไปเพื่อน เวนว่ะ ผมผมตอนที่ผมเล่นผมก็ว่าผมเล่นใหม่อยู่นะทำไมเวลาที่ว่ามุมมองแบบนี้มัน มันช้ามากอะเหมือนกับยังไงไม่รู้อะอ้าว แต่มันก็แย่มันทำอะไรไม่ได้อะดูดิ ไม่สามารถซ้ำได้ ไม่สามารถทำอะไรได้ด้วยแบบ ตาย พันยาไปก่อนเลย ได้ยามาแล้วพันยาไปก่อนเลย อ้าวหมด หมด ทำอะไรอ่ะ ขอโทษล่าแม่ล่า ปิ้วโอ้ยโดนเรียบเร็วยิงตาย เชี่ย